อันรถคันนี้อันโฮมนี่เอารถคันใดลากซั่น อ๋อ รถแอนดรูลากบ่ โอเค เอาขึ้นรถเลย ขอเบิ่งต้องขับไวนะนางเด้อ เด็กน้อยเขาอยู่ในรถหั่นบ่ ต้องขับไว จะกลับบ้านแล้ว จะกลับบ้านละ เด็กน้อยกลับนั่นน่ะ เอา ไอ้ฮันนี่ ฮันนี่ ไอ้ฮันนี่กลับบ้านแล้วนี่ ไปไหน เด็กน้อยไปไหนหมดล่ะ โอ้ อัน Bye Mason, see you over there, honey.
Say bye, Mason.
ใครจะขับรถเอดี้บ่ ฮะ เอาไปเก็บผักกูดข้างทางครับ อาทิตย์หน้ามาอีก ขับรถออกจากบ้านมานี่ประมาณ 4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมง เลย เอารถจี๊ปน้อยเอาน่ะ เอามันต้องใส่รถอันนี้ อันนี้มันไง รถจี๊ปน้อยเอา
รถจี๊ปอันนั้นขี่บ่ได้
เออ นั่นเล็กน้อยขับได้เนาะ ยังนอนเหรอนะ อันตัวนี้มันใหญ่กว่านัง อันเอาซื้อตัวน้อยกว่านี้เถอะนะ มันยาวกว่า มันใหญ่ มันยาก ยากเลย นั่งคลีนให้เขาหมดแล้วบ่ ทำความสะอาดหมดแล้วบ่ แล้วเนาะ โอเคแล้วเนาะ โอ้ สาวคนละ สาวคนละ ห้าได้นอน มันน้อยๆ นะ นอนในรถนี่ก็ได้นี่แหละ <laughs> สบาย เอาหน้าไปแล้ว เห็นบ่ หน้าไปก่อน เห็นบ่ เออ เอาไปก่อน เอาไปก่อน ไปก่อน เอาไปก่อน พอน้ำหลัง เออ เบิ่ง ทีหน้ากลับมาใหม่ อาทิตย์ที่จะมานี่นะเนาะ อาทิตย์จะมานี่เนาะ เออฮะ เพราะว่าเขาตกปลาฮาลิบัต ฮาลิบัตอยู่ใกล้ๆ นะ เขาต้องไปไกลอย่างนั้นนะ ตกใกล้ๆ นี่ ใกล้ๆ นี่เลย นี่เขาขี่ไปบ่ไกลๆ เมื่อยมันจะนั่น อันตรายอีก มันมีหมดหนาแถวข้างหินป่าในป่านั่น อันนี้เขามานอนนี่เขาต้องจ่ายเงิน ถ้ารถนี่คืนละ 5 เหรียญ ถือว่า 100 กว่าบาท คืนหนึ่ง ค่าจ่ายค่าแต่ค่ารถแล้ว มีห้องน้ำ มีอย่างสะดวกสบาย ใครมาเที่ยว阿拉斯ก้าบ่ยังจำเป็นต้องเช่าอันห้องพักอย่างมานอนอย่างนี้ก็ได้ คันมีรถมีอย่าง อันนั้นรถลูกสาวให้เขาเช่า อันนั้นซื้อให้เขาเช่า ราคาเช่าก็บ่ได้แพง อันนี้เป็นรถเขามาตกเบ็ดฮาลิบัตนะ ตกเบ็ด เขาบ่ได้นอนนี่นะ ที่จอดข้างทาง ມື້ເຊົ້ານີ້ນອນຢູ່ຮິມທະເລ ນົກອິນຊີມາຈັບຢູ່ຂ້າງລົດ. ຫັ້ນແຫຼະ ຂ້າງ ນົກອິນຊີຫຼາຍ. ຜັກເຕັມໝົດນະ ຜັກໃນກໍມີໝົດນະ ຜັກງາມໆ ໝົດນະ ມີແຕ່ຜັກແຊບໆ. ສະດວກສະບາຍເລື່ອງອາຫານການກິນຢູ່ອາລາສກາ. ເນື້ອຜັກຂ້າງທາງນີ້ນະ ຂຽວ ມີແຕ່ຜັກແຊບໆ. ເປັດປ່າ. ເປັດປ່າແດງງາມໆ. ງາມ. ນີ້ຢ້ານນ້ຳເຫລອນີ້ ເອົານ້ຳໃສໝໍ້ໆນີ້ ນ້ຳເຢັນນີ້ນະ. ອັນນີ້ຂັບລົດໄປບ້ານນະ ອັນນີ້ຂັບລົດໄປບ້ານນະ ຫົນທາງໄປບ້ານນະ ຫົນທາງກັບບ້ານນະ ອັນນີ້ We go home ອັນນີ້ Come back next week. ນີ້ໜາວບໍ່? ໜາວເດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຕື່ນໃໝ່ ອັນນີ້ນອນຫຼັບຕື່ນໃໝ່. ໂຕລະ ໂຕລະ ອັນນີ້ Go ahead, go ahead. ຄົນຫຼາຍ. ທາງນີ້ນີ້ນະ ຄົນຫຼາຍ ໄປຕີໃໝ່ໄປ ໄປເລາະຫ້ວຍໃໝ່ໄປ. ຕຶກລົງໄປ go go ຂຶ້ນລົດໄປ ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດ.